สวัสดีค่ะ ชื่อมันแกวรุ่งตะวันชัยหาค่ะ อายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ มีฉายาว่านมคุณธรรมค่ะ ไม่ได้ทำงานก็จะนอนอย่างเดียว แล้วก็เปิดคอมเล่นเกมอยู่แค่นี้ค่ะ แล้วก็กินนะคะ แกวชอบกินอะไรใช่ไหมคะ แกวกินได้ทุกอย่างเลยค่ะ โดยเฉพาะอาหารที่เป็นเหมือนอาหารข้างทางหรืออาหารที่เป็น พื้นบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แกวชอบ เล่นเกมคอมพิวเตอร์เนี่ยเริ่มเล่นตอน เอ่อเข้ามหาลัยค่ะ เริ่มเล่นตั้งแต่ตอนนั้น แล้วก็เกมที่เล่นเป็นเกมแรกน่าจะเป็น .A หนึ่ง ค่ะ เริ่มเล่นจากที่ว่าเห็นเพื่อนเล่นค่ะ ก็แบบอยากเล่นด้วย โอ้โห แกวเล่นหลายเกมนะคะ อย่างเช่น Ragnarok แกวก็เล่นค่ะ อาร์ วี พับจี หรือว่า .A แกวก็เล่นค่ะ ปลดปล่อยเวลาเราเครียดเราอะไรมาเนี่ย เราก็ได้ใช้สมาธิจากตรงนี้ทำให้แกวแบบมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น เรื่องประทับใจเหรอคะ ผู้ชายชอบให้ของเยอะค่ะ เราเล่นเกมอะไรแล้วเราโชว์นมเนี่ย ผู้ชายก็จะแบบว่าส่งของมาให้ หรือไม่ก็ชอบให้ชุดสวยๆอะไรเงี้ย ชอบเติมให้ จริงๆแล้วแกวไม่ได้หลอกผู้ชายนะคะ ผู้ชายให้เองค่ะ จริงๆแกก็อยากเตือนผู้ชายนะคะ บางทีแบบว่า คนที่เราเห็นว่าโปรไฟล์นมใหญ่ๆก็อาจจะเป็นผู้ชายก็ได้ค่ะ เล่น <laughs> เริ่มต้นนะคะ แกก็ไปฝึกงานที่บริษัทเกมแห่งหนึ่งค่ะ ก็เป็นหน้าที่เหมือน จี เอ็ม นะคะ แต่ว่ามีหน้าที่ไลฟ์สด entertain เกมใหม่ๆค่ะ บริษัทก็สร้าง channel ให้แกเนี่ยไลฟ์สดเลย ซึ่งเป็น แรกๆเลยที่มีการไลฟ์สดค่ะ แกก็ทำหน้าที่นั้นแล้วรู้สึกดีใจมาก บางทีเนี่ย stream ทั้งคืนเลย ตั้งแต่แบบช่วงบ่ายจนถึงเช้าก็ยังมีค่ะ เพราะว่าแกวชอบกับงานตรงนี้มากๆเลยค่ะ ก็มีเกมใหม่เข้ามาค่ะ ชื่อว่าเกม Short Online ค่ะ และแกวก็จะได้เป็นพรีเซนเตอร์เป็นเกมแรกค่ะ แล้วก็สร้างเพจขึ้นมาเลยค่ะ เป็นมันแกวชอสเกิร์ลเริ่มจากนั้นนะคะ แล้วก็ทำให้คนเนี่ยเข้ามาดูเราเริ่มมากขึ้น แล้วก็คนกดไลค์เพจเรามากขึ้น ตอนนั้นเนี่ยแทบจะไม่ค่อยเห็นในเรื่องของ stream เกมมากเท่าไหร่นักอะค่ะ ก็คือเหมือนคนทั่วไปยังไม่ยอมรับในเรื่องของเกมมากเท่าที่ควร พอเห็นเรื่องเกมคนจะรู้สึกยี้ขึ้นมาหรือว่าอุ้ย ไอ้ทำให้เรารู้สึกแบบเข้าไปมอมเมาหรือเปล่า ไม่อยากจะเข้ามาดูเราดูเล่นเกมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งต่างจากสมัยนี้มากๆ เพราะว่าสตรีมเมอร์ใหม่ๆ แล้วก็มีความสามารถเนี่ยเพิ่มขึ้นมากๆเลยค่ะ ทำให้เกมเนี่ยเหมือนได้ได้การยอมรับมากขึ้นนะคะ จากสมัยก่อนค่ะการคิดไตร่ตรองก่อนที่จะทำอะไรค่ะ คือแกได้บทเรียนจากตรงนี้มาตรงที่ว่าเวลาเราใช้อารมณ์ในการเล่น เหมือนแบบ เล่นไม่เหอะเล่นมั่วๆอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับชีวิตอะค่ะเราเราไม่ได้คิดอะไรก่อนเงี้ยมันจะเกิดความผิดพลาดแล้วก็เกิดการพ่ายแพ้ขึ้นมาต้องมีความคิดต้องรู้จักการวางแผนแล้วก็ไตร่ตรองก่อนที่จะทำอะไรค่ะอันนี้แกวได้มาจากเกมเลยค่ะโกรธมากเพราะว่าถ้าใครพูดว่าเกมมันคือสิ่งมอมเมานะอะไรเงี้ยแกวคิดว่าคนนั้นเหมือนจิตอ่อนนะคะเวลาเขามองอะไรแบบเฮ้ยอันนี้คือมอมเมานี่คือคือเขายังไม่ได้รู้จักจริงๆแล้วเขาก็ชอบตัดสินจากภายนอกแกวคิดว่าเกมเนี่ยคือกีฬาชนิดหนึ่งถึงแม้จะไม่ได้ออกทางด้านร่างกายแต่เราออกทางด้านสมองนะคะแกวคิดว่าเกมเนี่ยเรียกว่ากีฬาได้เลยค่ะแล้วก็ไม่ได้เป็นสิ่งมอมเมาแน่นอนค่ะ วงการสปอร์ตบ้านเราดีกว่าแต่ก่อนไหมใช่ไหมคะแกวคิดว่าดีกว่าแต่ก่อนมากๆเลยค่ะเพราะว่าคนก็เริ่มเฮ้ย e-sport คืออะไรเริ่มให้ความสนใจแต่ก่อนเนี่ยพอพูดถึง e-sport ก็ไม่มีใครรู้จักไม่มีใครสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเดี๋ยวนี้มันมีกระแสเกี่ยวกับ e-sport เพิ่มขึ้นก็เลยทำให้แบบเหมือนว่าคนหันมาสนใจมากขึ้นค่ะ รู้จักจากที่แกวรู้สึกว่าเล่นแล้วรู้สึกกากลงเรื่อยๆค่ะเวลาเราเล่นเกมเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฝีมือเราไม่พัฒนาเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าเฮ้ยอาจจะเป็นที่อุปกรณ์เราหรือเปล่าเพราะว่าเป็นคนที่ใช้ใช้อะไรก็ได้แต่ก่อนแบบร้อยเก้าเก้าหรืออะไรเงี้ยเราก็คิดว่ามันมันเหมือนกันอุปกรณ์อะไรเงี้ยแกก็เลยแบบอืมคิดว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์หรือเปล่าว่าเวลาเรา search ใน Google หรืออะไรเงี้ยค่ะเราก็จะ search หาว่า Pro Player เนี่ยเขาใช้เมาส์ใช้คีย์บอร์ดของอะไรหรืออะไรเงี้ยค่ะก็จะ search หาแล้วเจอคำว่า Zowie ขึ้นมา แซด เอ สิบสาม ค่ะเป็นตัวสีดำพอดีมือแกวเลยค่ะต่างแน่นอนค่ะ Gaming Gear เนี่ยทำขึ้นมาเพื่อเกมโดยเฉพาะมันก็เลยทำให้ตอบโจทย์ในการที่เราเล่นเกมเนี่ยเราต้องการอะไรเขารู้หมดเริ่มแรกเลยเนี่ยมือผู้หญิงเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับมือผู้ชายก็เลยแบบว่าบางทีเนี่ยเขาทำมาสปีชีส์เดียวมือเราสั้นน่ะนิ้วเราสั้นน่ะก็ต้องเลือกเมาส์ที่มันเข้ากับนิ้วเราแล้วก็คล่องตัวที่สุดอะค่ะก็แกวได้รับโอกาสจาก ZOWIE DIVINA นะคะที่ให้แกวไปเหมือนสื่อสื่อหนึ่งที่ไปนำเสนอน้องๆนะคะที่เป็นทีมหญิงที่ได้ไปแข่ง พับจี ที่จีนเลยอะค่ะ โอ้ยรู้สึกแบบ มันอินเตอร์อะค่ะมันรู้สึกทุกอย่างมันครบไปหมดไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเป็นเมาส์เป็นเก้าอี้หรือว่าแม้แต่จอคอมอย่างเงี้ยรู้สึกตื่นตาตื่นใจมากๆเลยค่ะครั้งหนึ่งได้ไปดูเนี่ยรู้สึกเป็นบุญมากๆเลยค่ะ น้องๆที่ในงานแข่งนั้นตอนแรกที่แกวเจอเนี่ยที่สนามบินเลยนะคะแกวคิดว่าเอ้ยเขาอาจจะแบบไปเล่นๆหรือเปล่าก็ไม่ได้ไปจริงจังอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแกวก็เออก็ดีนะมันจะได้แบบผ่อนคลายแต่เมื่อเขาองลงที่โต๊ะการแข่งขันเขากลับซีเรียสเขากลับเฮ้ยจริงจังนะเขาแบบเหมือนว่าเขาเขาหวังกับการแข่งครั้งนี้ค่ะเรารู้สึกเฮ้ยเขาเขาไม่เหมือนเหมือนเป็นคนละคนกันเลยอะค่ะก็รู้สึกเฮ้ย นักแข่งของเรานี่เตรียมเตรียมเตรียมพร้อมเพื่อการแข่งขันนี้ค่ะประเทศจีนเนี่ยส่วนมากจะให้แกวรีวิวเกมใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะก็ทำให้แบบพอเขาแชร์ไปที่เพจจีนนะคะก็เลยทำให้คนรู้จักมากขึ้นและแก้วแถมแกวมีฉายาด้วยนะคะชื่อว่าหูหยาเม่ยค่ะซึ่งแปลว่า น่าจะแปลว่าสาวน้อยเขี้ยวเสือค่ะ ก็ใครที่อยากเห็นเกมใหม่ๆนะคะการ entertainer ที่แบบว่าดูไปแล้วก็ฟินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถเข้าไปดูที่เฟซแกวได้นะคะ ชื่อเฟซมันแกวรุ่งตะวันค่ะ